หอมมากเลยค่ะ
หอมมากครับโอเคครับผม โอ้โหหนังกรอบไหม โอ้โหหนังขอเบอร์โทรซะมีเบอร์โทรปะ
เบอร์โทรไม่ต้องเอาเบอร์ห้องดีกว่า
เอาเบอร์ห้องเลย ตอนนี้ครับ ตอนนี้ทีมงานด็อกเตอร์พากันมาบุกครับมาบุกรังนะครับเนี่ยมาบุกรังนะครับนี่ นะครับหวานครับอันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าที่นี่มีอะไรครับเนี่ย นี่ฮะ
มี
มีอะไรครับผม
กาแฟครับ
มีกาแฟ
ครับผมเป็น
นี่ปลูกเองที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับเป็นกลุ่มของ
หนูแซ่บนะคะ อยากลองกินหนูไหมคะ ชิมหนูไหมคะ เอาหนูไหมคะ
หนูนี่นะคะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับวันนี้นะครับเราก็มาออกบูธที่นี่นะครับเป็นโครงการของU2T นะครับโครงการของอวนะครับที่ส่งเสริมสนับสนุนชุมชนนะครับเพื่อให้ มีรายได้นะครับในช่วงโควิดนะครับวันนี้ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการออกบูธที่นี่นะครับที่ นั่นครับบูธ U2T เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าบูธเป็นยังไงครับไปเลยครับ งานจบไปได้ด้วยดีนะครับก็3วันนะครับที่เรามาก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่25นะครับ วันนี้บูธของเราก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับวันนี้ มาขายยอดวันละประมาณ 2,000 ถึง 5,000 บาทนะครับแต่จะได้ทุนหรือ <laughs> ขาดทุนหรือได้กำไรไม่รู้นะครับเพราะว่ารถแจกเยอะมากนะครับก็ถือเป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับที่เราได้มาออกบูธในงานแบบนี้นะครับเนาะก็ปกติ เราก็ไปออกบูธ ในห้างสรรพสินค้าออกแล้วนะครับแล้วก็มาออกกลางแจ้งแบบนี้นะครับต่อไปเราก็ไปที่ห้างอีกรอบนึงครับไปที่โรบินสันนะครับเนาะ ก็ได้ประสบการณ์ครับถือว่าดีมากๆนะครับก็ท่านใดที่ เลี้ยงหนูอยู่นะครับอยากหาช่องทางจำหน่ายก็ลองดูกันแล้วกันนะครับว่าช่องทางจำหน่ายของเราทำแบบไหนครับอันนี้ผมก็สร้างแบรนด์สร้างตัวตนให้ทุกท่านเห็นแล้วว่า หนูมันขายได้จริงๆนะครับ มันขายได้นะครับไม่ใช่ขายไม่ได้มันขายได้ตัวมันเองนะครับนี่ครับ <laughs> อันนี้ครับสวัสดีครับปิดคลิปไปไหนครับ
เอา
อันนี้ก็มาดูแลทั้ง3 วันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบครับผม
ผมสามารถสินทรครับจากราชภัฏครับเหมาหนูไป
ครับผม ครับผม วันนี้มาเหมาหนูครับ
สอบหนึ่งครับ
ดูดิครับได้หนูเป็นกระสอบเลยครับ
ไม่ได้เหมาครับผู้ <laughs> หนูพวกใหญ่ใจดีครับเอาฝากครับผม
วันนี้ก็ลดแลกแจกแถมครับคือขายดีแต่ขาดทุนครับช่วงนี้ <laughs> โอเคครับผม
<laughs>
อันนี้คือ
ต้องล้อน้ำจิ้มครับต้องล้อน้ำจิ้มครับผมมันจึงจะเข้ากัน
ค่ะ สีแสบเราปากมาเมาน้ำมูเนี่ย
อันนี้ หันมานี่นะครับมานี่ครับ สวัสดีครับ เดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
คอนสารนะคะ
คอนสาร เคยทานหนูไหมครับปกติ
ทานค่ะ
ทานอ๋อเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยเดินผ่านไม่ได้เลย
ค่ะหอมมากเลยค่ะ
<laughs> หอมมากครับโอเคครับผม
ซี่ไปไว้เนาะ
นี่ครับ อันนี้ก็ทีมงานมาชิมหนูวันนี้นะครับนี่สวัสดีครับมาแต่ใส่ครับมานำกัน
มาด้วยกันค่ะ
กินหนูไหมฮะ
กินหนูค่ะ
เอาหนูไหมคะ ข้ามมาเลยครับ
หนูแซ่บนะ
ชิมหนูไหมคะ
เอาหนูไหมคะ
ขอบคุณครับ วันนี้เราก็เตรียมทุกอย่างนะครับมา วันสุดท้ายครับวันนี้ที่เราเปิดบูธนะครับก็ ยอดขายยังมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เติมป้ายนะครับนี่ฮะเติมป้ายแต่ละป้ายนะครับ กำลังเชียร์ให้ คนที่มาซื้อครับเลือกป้ายเองแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ครับอันนี้เจ้าเก่าครับอันนี้เจ้าเก่าครับชิมทุกรอบครับชิมทีละ2-3ตัวนะครับเจ้าเก่าครับเนี่ย <laughs> โอ้โหหนังกรอบไหม โอ้โหหนังกรอบมากเลย
ค่ะ แบบยาอร่อย แบบย่าง โอ้ยบักซีดาทิมเลย
<laughs> บักซีดาทิมเลย
ทิมเลย
บักซีดาทิมเลย
คือ
เนี่ยคือหนูชิมครับชิมได้ครับชิมกัน
ไปดีครับ
ไปเป็นนักร้องครับ
เอาเนี่ย ชิมก่อนเลยครับผม
ต้องชิมนะ
ต้องชิมก่อน
เอาพวกนั้น
คุณครับตัวนี้
ใช่พ่อนะ
ก็ลอง
เนี่ยก็พ่อมั่นนะ
มาถ่ายด้านหน้าครับถ่ายด้านหน้ามาถ่ายด้านหน้าครับ
ถ่ายหน้าไป
ไอ้ที่มัก นั่นละ
ต้องถ่ายไก่เถอะ
ถ่ายคนหรือถ่ายหนู
ด็อกเตอร์ต้องถือฟังครับฟังนี่
ท่านด็อกเตอร์ก็ถือเอา
ถือเอาป้ายที่มัก ตอนนี้ครับ ตอนนี้ทีมงานด็อกเตอร์พากันมาบุกครับมาบุกรังนะครับเนี่ยมาบุกรังนะครับ อันนี้ทีม ด็อกเตอร์พากันมาบุกรังครับตอนนี้กำลังจะเมาไป
บาทครับ
เอามาแต่เมาบัตตู้ตัวนี้โอ้เข้าใจว่าเมาบัตตู้ได้เนี่ย
ได้กันแล้วได้กันแล้วเนี่ย
โอ้เกือบบัตตู้ <laughs> โอเคถ่ายรูปกันพี่เท่หน่อย เยี่ยมเลยครับนั่นละ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วครับนี่ครับอันนี้เป็นบูธของ อำเภอบำเหน็จณรงค์ครับตำบลบ้านเพชรนะครับนี่ครับ ตอนนี้คือเมื่อตอนวันแรกคือของเต็มครับวันนี้เหลือแค่น้ำเปล่าครับตอนนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับวันนี้
เหลือ3ชุดสุดท้าย
โอ้ 3ชุด
เดี๋ยวหนูไปดู
โอ้โหชุดละเท่าไหร่ครับชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดละ50ค่ะ
ชุดละ50ครับนี่ครับชุดละ50นะครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับถ้าอยากซื้อสามารถไปติดต่อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ที่เทศบาลบ้านเพชรค่ะ
เทศบาลบ้านเพชรตำบลอะไรอำเภออะไรครับผม
ตำบลบ้านเพชร อำเภอบำเหน็จณรงค์ค่ะ
เอาสิซะขอเบอร์โทรซะขอเบอร์โทรซะมีเบอร์โทรปะ
เบอร์โทรไม่ต้องเอาเบอร์ห้องดีกว่า
เอาเบอร์ห้องเลย ตอนนี้ครับเราจะมาเยี่ยมบูธครับอำเภอบ้านเข้าครับใกล้ๆแถวนี้ตำบลลุ่มน้ำชีนะฮะ
น้ำมะพร้าวหวานๆเย็นๆค่ะ
มียังขายนะครับเนี่ย
มีน้ำมะพร้าวหวานๆเย็นๆแกะค่ะ
น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว
แล้วก็ปลาร้าบองค่ะ
ปลาร้าบอง
แตกค่ะ
โอเคของดีของบ้านเข้ามีอะไรบ้างครับ อ้าว
กล้วยเบรกแตกค่ะแล้วก็เป็นน้ำมะพร้าวค่ะที่ปลูกจากเกษตรกรนะคะแล้วก็ผักตบชวาค่ะ
อ๋อครับผม
จากผักตบค่ะ
โอ้โหมีหลายอย่างเถอะแตงโมกับแมนป่ะครับเนี่ย
แตงโมกับแมนค่ะเป็นเกษตรกรปลูกเอง
อันนี้แซ่บบ่อันนี้แซ่บบ่เนี่ย
แซ่บค่ะ
แซ่บบ่โอ้โหปลาร้าบองกินปลาร้าบ่ค่อยได้ไหมคั้นไหมนี่เป็นโตวะมันซับแล้วไหม <laughs> มีอะไรจะฝากถึง FC ไหมครับ ลองฝากดูหน่อยครับถ้ามีคนสนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ขายเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นกล้วยทอดกล้วยยังเนี่ยพวกเนี่ยครับสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนครับผม
ค่ะทางตำบลกับมีเพจค่ะ
มีเพจอีหยังเนาะ
กับเพจ จะมีเพจของกลุ่มเกษตรกรค่ะเป็นอันกล้วยเบรกแตกค่ะกล้วยเบรกแตกกลุ่มในบ้านนะคะ
ต้องเจาะจงเลยฮะ search ว่าเจอได้เนี่ย บอกว่าโทรไปเลย
สามารถสั่งได้นะคะ 0833655910 ค่ะ
083ครับ 083อะไรนะครับ
083-365-5910
365-5910 เบอร์ห้องละครับ <laughs> ขอบคุณครับ อันนี้เรามาเยี่ยมตำบล
3 กระปุก 100ค่ะ
อำเภอซับใหญ่ครับตำบลตะโกทองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ของดีตำบลตะโกทองมีอะไรบ้างครับ
ค่ะก็มีน้ำพริกนะคะเป็นน้ำพริกปลาร้าแล้วก็น้ำพริกปลาย่างค่ะตอนนี้ก็จะเป็นกระถางนะคะ
ครับผม
กระถางเราก็จะ ผลิตเองส่วนนี้จะเป็นเบี้ยผักหวานป่าค่ะ
ครับผม
ค่ะจากจะเป็นชาวบ้านที่เขาสำเร็จกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อ๋อครับถ้ามีคนสนใจครับอยากจะสั่งพวกนี้สามารถสั่งได้ช่องทางไหนครับ
ก็จะมีเพจ Facebook หรือว่าโทรไปที่อบตนะคะ
โทรไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ
เราจะมีเบอร์โทรติดอยู่ที่ฉลากนะคะนี่ค่ะน้ำพริกปลาย่าง
รบกวนแนะนำหน่อยครับเบอร์อะไรครับผม
เบอร์นะคะ 099-0364609 ค่ะ
099 036 4609
ชื่อผลิตภัณฑ์ของเราปากเจิดแซ่บเวอร์นะคะเป็นน้ำพริกค่ะถ้าติดใจก็กลับมาซื้ออีกได้นะคะ
โอเคครับผม
เฮ้
เรามาที่อำเภอจตุรัสครับตำบลหนองบัวโคกโอ้โห ดังมากครับเรามาดูครับมีของดีอะไรบ้างครับอยู่นี่ครับผม
อันนี้
ไม่นี่ยังครับเนี่ย
แหวนครับแหวน
ขอเมียแต่งงาน
อ๋อขอเมียแต่งงาน
ครับผม
มีอะไรครับผู้ใดที่แนะนำครับผม
พากามาครับ
ใครที่แนะนำครับผม แนะนำไหมครับ
เอาบอลแนะนำเลย
เอา
คนนี้ฝ่ายขายค่ะ
คนนี้ฝ่ายขายเอาอยู่ทุกซุ่มเลยเนี่ยซุ่มนั่นก็แม่นซุ่มก็แม่น
ไปมั่วเลยครับไปมั่วหมดเลยครับ
เห็นทุกหม่องเลยเนี่ย ของดีที่หนองบัวโคกมีอะไรบ้างครับ บอกมาเลยครับ มีร่มครับร่ม
มีผ้าขาวม้า
กระต่า
ครับ อยากทราบ story มันมายังไงครับเนี่ยถึงเป็นร่มถึงเป็นตะกร้า story เป็นไงครับ
ผมก็รับเข้ามากันไม่รู้
นี่ครับถามคนนี้สามารถคนนี้ครับ
นี่ครับ ตอนนี้ของดีของหนองบัวโคกครับเริ่มต้นการคนเริ่มต้นจากไหนครับ
เริ่มต้นจากไอเขาเรียกอย่างก็พัฒนาชุมชนนะคะ
ครับ
นำเข้ามาสอนให้ชาวบ้าน
อ๋อครับก็คือ พัฒนาชุมชนก็คือสร้างรายได้ให้ชาวบ้านโดยการหาอาชีพให้นะครับอ๋อโดยการ
มาสอนแล้วก็ทีนี้ก็กลายเป็นอาชีพเสริมทำเวลาว่าง
อันนี้เป็นวัสดุที่อยู่แถวๆพื้นที่ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะมาจาก
สั่งมาอีกอ๋อไม่เป็นไรครับผมโอเคแต่ก็ทำได้สวยมากครับผม ถ้ามีคนสนใจครับอยากได้กระตาหมากเป็นปะ หรือว่าโฮมเนี่ยโอ้สวยมาเลยครับเนี่ย
สั่งได้ครับ
สามารถสั่งได้ที่ไหนครับ
สั่งได้ที่ไหนวะที่เบอร์โทรค่ะ
ที่ไหนครับเบอร์อะไรครับผม
095
095 ครับ
168
168 ครับ
2048
2048 ขอบคุณมากครับ
add ไลน์ได้เลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรามาที่ ตำบลสามส่วนครับอำเภอบ้านเทียนอยู่ไหนก็ไม่รู้ผมไม่เคยรู้จักเลยนะฮะ นี่ฮะวันนี้ก็เมื่อตอนมาตอนแรกคือของเต็มเลยใช่ไหมครับวันนี้มันมีของยังเลยครับขายเบิร์ดหรือกินเบิร์ดครับ ขายเบิร์ดอ๋อนึกว่ากินเบิร์ด
ขายหมดค่ะ
มีอย่างที่แนะนำถึงอำเภอ ตำบลสามสวนของเราป่ะครับมีอะไรจะแนะนำท่านผู้ชมไหมครับมีของดีอะไรบ้างที่บ้านเราอะครับ
อ๋อ ของดีมีเยอะแยะเลยค่ะ
มีเยอะแยะ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือจะ
เบิดแล้ว นี่ของยังอยู่นี่มีอย่างนี้เอาแนะนำเร็วๆ
ของดี
มีอย่างนี้ครับ อันนี้ซื้อมาเลยของเจ้าของ
อันนี้เขาแถมมา
เอาแถมมา
นี่ค่ะของดีตำบลสามสวนน้ำพริกนรกปลาทูค่ะ
นรกปลาทู
ใช่ค่ะหอม
คือเริ่มต้นนะครับ story มายังไงทำไมถึงมาทำน้ำพริกนรกปลาทูครับ
ตายหมดเลย
ตายหมด เอา
จะถามยัง
เอาเขาก็ต้องถามเรื่องแล้วว่าในการขายคือกลุ่มเนี่ยคือมันต้องมีเรื่องราวที่ จุดเริ่มต้นของมันเนาะก็จะเป็นเนี่ยเรื่องโคกหนองนาอะไรเงี้ยครับเนี่ย
เพราะว่าปลาทูเนี่ยอยู่ในคลองย่าแว่นมันมีจำนวนมากเราก็เลยเอามาแปรรูป
อีแม่ปลาทูน้ำจืดปะเนี่ย โอ้สุดยอดพี่สามสวนขายปลาทูครับมีเลี้ยงปลาทูได้ครับไม่ธรรมดาครับ
ใช่ค่ะ
มื้อนี้กับเบิดทุกอย่างครับผักอะไรก็หมดทุกอย่างเนาะ
หมดทุกอย่าง
ต่างจากวันแรกนะครับที่มาก็คือเหมือนไม่มีเขาเข้าร้านเลยแต่พอวันสุดท้ายหายไปในพริบตา
ใช่ค่ะก็คือเราโปรโมทเก่งแล้วก็ขายเก่ง
รบกวนสอนเรื่องการทำตลาดนะครับทำยังไงครับ การทำตลาดทำผ่านช่องทางไหนครับผม โอ้ทางนี้ก็ยิ้มอย่างเดียวแล้วครับ
ตัวช่วยค่ะตัวช่วย
ตัวช่วยการตลาดเราทำยังไงครับผมการตลาด
การตลาดของเราก็คือ
นี่
นี่ไง
คุณ
ต้องขายซุ้มข้าง
เอาเงินมาให้
ขายซุ้ม
เราจ่ายเลยข้างโอ้ขายซุ้มข้าง ตีสนิทเขาไว้
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม ถ้ามีคนสนใจครับอยากไปเยี่ยมชมนี่ฮะนี่เอาเป็นงานเป็นการแล้วนะครับ อยากเยี่ยมชมแบบอันนี้โคกหนองนาโมเดลนะพื้นที่1 ไร่ครับ ที่จะเข้าไปเยี่ยมชมเนี่ยฮะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมง
24 เลยนะครับบนนอนเว้นในติดนอนเว้นเซเว่น
ใครอยากไปก็คือไปได้เลยแต่
ถ้างั้นขอเบอร์ห้องเลยครับ ขอเบอร์ห้องเลยทางนั้น เอาไง ขอเบอร์โทรขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรเหรอคะ 0942961518 ค่ะ
ใจเย็นๆครับเบาๆ0ทีละ3ตัว0อย่างนะ
เกินนะ0
094
094 296 296 518 ค่ะ
518 โอเคนะครับท่านใดที่สนใจครับอยากเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับโคกหนองนาเนาะหรือการแปรรูปอะไรต่างๆนะครับมีสมุดด้วยนะครับก็สามารถติดต่อไปตามเบอร์นี้ได้นะครับ วันนี้นะครับเรามาออกบูธนะครับออกบูธของชุมชนครับมีของที่ชุมชนฝั่งนี้ครับอันนี้ของชุมชนตำบลอะไรครับเนี่ย ของนี่ดีจริงๆนะครับที่ไหนก็ขายดีนะครับตรงนี้
ตำบลสามสวนค่ะ
ตำบลสามสวนค่ะ เราก็เดินมาถึงบูธที่ top 10 ที่สุดในย่านนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ครับ top 10 ที่สุดนะครับบูธนี้เลยนะครับตอนนี้นะฮะเพราะว่ายอดขายพุ่งกระฉูดครับคือแลกแจกแถมครับคือเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าเราไม่ยอมครับวันนี้ครับ วันนี้ครับหนูเหลือ2ตัวสุดท้ายครับแต่ว่าติดจองมาแล้วครับตอนนี้นะครับ
อยากลองชิมหนูไหมคะ
เอาหนูไหมคะ ชิมหนูไหมคะ
หนูแซ่บนะคะ
โอเคนี่ครับตอนนี้อาจารย์ ตอนนี้คือไซส์300ครับแต่เรานะครับอาจารย์ขอไซส์ละ200นะฮะเดี๋ยวมีแถมผักครับแถมเต็มที่เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจัดการเองเลย
อยากลองกินหนูไหมคะ
ชิมหนูไหมคะ เอาหนูไหมคะ
หนูนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาเยี่ยมชมนะครับบูธอำเภอแก่งค้อนะครับตำบลท่ามาไฟหวานครับอันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าที่นี่มีอะไรครับเนี่ย
มี
มีอะไรครับผม
ครับ
มีกาแฟ
ครับผมเป็น
กาแฟนี่ปลูกเองที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับเป็นกลุ่มของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกเองฮะ
ครับ
ครับผม
ปลูกเองที่ชัยภูมิเรานี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่แก่งค้อนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงปลูกประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณ200ไร่ครับ
ปลูกกี่ปีมาแล้วครับ
ประมาณ10 ปีแล้วครับ
10 ปีโอ้โหคือ
แล้วก็จะมีสมาชิกด้วยนะคะที่ร่วมกันปลูกกาแฟค่ะ
ครับ
34 คนค่ะสมาชิกของชื่อกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มทำกาแฟป่าปงพันปีค่ะมีสายพันธุ์โรบัสต้ากับอาราบิก้าค่ะ
ครับผม
จะมีรสชาติเป็นกลางๆนะคะอร่อยด้วยค่ะ
ครับผมเป็นรูปแบบไหนบ้างครับขอดูผลิตภัณฑ์หน่อยครับผม
นี่ค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะดู
ครับ
ด้วยไหมคะ
อันนี้ก็คือเป็นแบบไหนครับเนี่ย
เป็นกาแฟดริปค่ะ
เป็นยังไงครับแบบดริปครับวิธีการดริปทำยังไงบ้างครับ
นี่ค่ะแล้วก็ต้มน้ำร้อนให้เดือดๆแล้วก็ใส่แก้วแล้วก็จุ่มกาแฟลงไปแล้วก็สามารถทานเป็นกาแฟดำหรือปรุงรสด้วย
แล้วแต่เรา
หรือนมแล้วแต่เราก็ได้ค่ะ
อันนี้เป็นกาแฟบดเรียบร้อยใช่ไหมครับ
บดเรียบร้อย
ส่วนที่เป็นเม็ดกาแฟเป็นกาแฟสดมีไหมครับ
มีครับมีแต่จะเป็นเมล็ดกาแฟแบบนี้
แบบนี้ครับอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับพี่
โรบัสต้าครับ
โรบัสต้านะครับโอเคแล้วมีอะไรบ้างครับแถวนี้ครับมีอะไรบ้างครับผลิตภัณฑ์โชว์ครับโชว์เลยครับผลิตภัณฑ์บ้านเราครับโชว์เลยครับของดีเราต้องเสนอครับ
กลุ่มเดียวกันนะคะก็จะมีชาดอกกาแฟด้วย
ชาดอกกาแฟมันเป็นอย่างไรครับชาดอกกาแฟครับ
ชาดอกกาแฟใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ช่วงดอกกาแฟมันเยอะใช่ไหมฮะเขาก็ชาวบ้านก็จะรวมกลุ่มเก็บดอกกาแฟไว้นะบางส่วนนะ
ครับ
ก็จะเอามาทำเป็นชากาแฟจิบยามเช้าครับก็
จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ
story มาแบบไหนครับ story คือเรื่องราวของมันแบบไหนที่ว่าคนเอาไอ้ดอกอันนี้คือดอกกาแฟมาเป็นชาครับคิดเองหรือว่ามีการทำมาชานานแล้ว
เก๊กฮวยฮะ
เก๊กฮวย
ครับผมก็รสชาติคล้ายๆกับเหมือนกับชาเก๊กฮวยครับ
ครับสรรพคุณเป็นยังไงครับสรรพคุณมีสรรพคุณไหมครับช่วยในเรื่องของ
ลดน้ำตาลใน
ลดน้ำตาลใน
เส้นเลือดครับ
อ๋อลดน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะจะเป็นชาสมุนไพรค่ะในนี้ก็จะมีกระชายดำ
ครับ
ไอชาเอม
ครับ
ขมิ้นขาวค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ช่วย
อันนี้กันโควิดได้ไหมครับเนี่ย อันนี้
ก็
กันไม่ได้
กันค่ะก็สามารถ
เป็นป้องกันนะเป็นสมุนไพรบ้านเราเนาะโอเคครับผมโอ้มีเยอะมากครับนี่ผลิตภัณฑ์ครับโอ้ค่อนข้างจะแข็งแรงครับชุมชนนี้ครับผมถ้ามีคนสนใจครับอยากจะไปเยี่ยมชมอยากจะไปดูครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ช่องทางติดต่อช่องทางไหนบ้างครับผม
ติดต่อที่เจ้าที่อวของตำบลท่ามะไฟหวานครับ
ครับผม
ครับผมอยู่ที่ตำบลท่ามะไฟหวานส่วนไร่กาแฟอยู่ที่บ้านท่าเวอร์ครับหมู่ที่7ตำบลท่ามะไฟหวานครับไร่ชีวากาแฟครับ
ครับผม ครับขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
เบอร์โทร 081
081 ครับ
718
718 ครับ
0410 ครับ
0410 10 ก็ท่านใดที่สนใจครับอยากได้ผลิตภัณฑ์หรืออยากไปเยี่ยมชมกาแฟที่อยู่ในชัยภูมิบ้านเราเนาะ
ครับผม
นะครับสามารถเข้าไปนั่งกินไปดูต้นกาแฟได้
ได้ครับ
ได้ครับโอเคครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้มีอะไรอีกครับมีอะไร
อีกหนึ่งกลุ่มวิสาหกิจนะคะชื่อกลุ่มสมุนไพรอินทรีย์
ครับผม
ค่ะวิสาหกิจจะปลูก สมุนไพรเองค่ะ
ครับ
ส่งขายส่งจำหน่ายที่อะไรนะอภัยภูเบศรด้วย
อ๋อครับผมนี่ก็เยอะแยะมากมายเนาะ
หนูแซ่บนะคะ อยากลองกินหนูไหมคะ ชิมหนูไหมคะ เอาหนูไหมคะ
หนูนี่นะคะ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง